อุตสาหกรรมดิจิทัลเป็นหนึ่งใน 12 อุตสาหกรรมเป้าหมายที่สำคัญของรัฐบาล เนื่องจากเป็นอุตสาหกรรมที่ก่อให้เกิดโอกาสการลงทุนมากมายค่ะ ไม่ว่าจะเป็น e-commerce IoT Digital Content และ Cloud Computing รวมทั้งยังเป็นส่วนสำคัญในการยกระดับเศรษฐกิจของไทยทั้งระบบ ทั้งในภาคการผลิตและบริการ ซึ่งจะช่วยเพิ่มมูลค่าให้กับเศรษฐกิจไทยได้อย่างมหาศาล นอกจากนี้ประเทศไทยยังมีพื้นฐานด้านดิจิทัลที่ดีด้วยค่ะ เช่น มีการใช้อินเทอร์เน็ตเพิ่มขึ้นในระดับสูง จากเฉลี่ย 5 ชั่วโมงครึ่งต่อวัน ในปี 2558 เป็น 9.01 ชั่วโมงต่อวัน ในปี 2562 สูงกว่าค่าเฉลี่ยของโลกนะคะ ซึ่งอยู่ที่ 6 ชั่วโมงครึ่งต่อวัน มีความเร็วของการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตผ่านมือถือ เพิ่มจาก 2.8 เมกะบิตต่อวินาที ในปี 2558 ขยับมาเป็น 51.7 เมกะบิตต่อวินาที ในปี 2563 สูงกว่าค่าเฉลี่ยของโลก ซึ่งอยู่ที่ 42.7 เมกะบิตต่อวินาที และมีการใช้อินเทอร์เน็ตผ่านโทรศัพท์มือถือของไทยนะคะ 93 ล้าน3แสนเครื่อง คิดเป็นสัดส่วนร้อยละ 134 ของจำนวนประชากรไทยทั้งหมด 69 ล้าน6แสนคนค่ะ โดยสัดส่วนของการเชื่อมต่อผ่านโครงข่าย 3G ถึง 5G ของไทย สูงถึงประมาณร้อยละ 99 เทียบกับค่าเฉลี่ยของโลก ซึ่งอยู่ที่ร้อยละ 71 ของการเชื่อมต่อโครงข่ายในโทรศัพท์มือถือทั้งหมด ทำให้เอื้อต่อการประยุกต์ใช้ Cloud Technology เพื่อเพิ่มศักยภาพในการประมวลผล ซึ่งก็เป็นพื้นฐานสำคัญของการพัฒนาธุรกิจให้บริการด้านดิจิทัล และบริการซอฟต์แวร์ค่ะ การสำรวจของ IMD มีการจัดอันดับทักษะความสามารถด้านดิจิทัลของคนไทยไว้ในอันดับที่ 50 จาก 63 ประเทศทั่วโลก ความท้าทายหลักในประเด็นนี้นะคะ ก็คือการปรับเปลี่ยนประชาชนส่วนใหญ่จากการเป็นผู้ใช้ technology เพียงอย่างเดียว ไปเป็นผู้สร้างมูลค่าหรือคุณค่าในระบบเศรษฐกิจดิจิทัล จากปัญหาดังกล่าว สำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจดิจิทัลหรือดีป้า จึงได้จัดทำแผนแม่บทการส่งเสริมเศรษฐกิจดิจิทัลระยะแรก พุทธศักราช 2561 ถึง 2565 ที่ผ่านมานะคะ แผนฉบับนี้ประสบผลสำเร็จอย่างสูงค่ะ สามารถสร้างกำลังคนดิจิทัลได้ทั้งสิ้น 682,000 คน สูงกว่าเป้าหมายที่ตั้งไว้ที่ 500,000 คน ส่วนการสร้างพลเมืองดิจิทัลทำได้ 20,588,000 คน ต่ำกว่าเป้าหมายที่วางเอาไว้ที่ 30 ล้านคน และพัฒนาโรงเรียน 300 แห่ง ให้สอนในเรื่องของทักษะด้าน coding STEM IoT และ AI ให้กับนักเรียน 15,700 ราย แล้วก็ครูผู้สอนอีก 5,000 กับอีก 9 ราย นอกจากนี้นะคะยังได้ส่งเสริมให้ผู้ประกอบการปรับเปลี่ยนไปสู่แพลตฟอร์มดิจิทัลได้ 155,700 ราย สูงกว่าเป้าหมายที่ตั้งไว้ที่ 25,000 ราย สร้างมูลค่าตลาดของสตาร์ทอัพด้านดิจิทัลได้ 7.8 เท่าตัว อาจจะต่ำกว่าเป้าหมายที่ตั้งไว้ที่ 10 เท่าตัวค่ะ โดยทั้งหมดสร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจมากกว่า 15,800 ล้านบาท รวมทั้งยังได้พัฒนาโครงสร้างพื้นฐานด้านดิจิทัล ส่งเสริมให้เกิดเมืองอัจฉริยะบนพื้นที่เศรษฐกิจที่สำคัญของประเทศ 15 เมือง สูงกว่าเป้าหมายที่ตั้งเอาไว้ 7 เมือง มีมูลค่าการลงทุนในอุตสาหกรรมดิจิทัลเพิ่มขึ้นเฉลี่ยร้อยละ 14 สูงกว่าเป้าหมายที่ตั้งเอาไว้ที่ร้อยละ 10 ด้วย ขอบคุณที่ติดตามรายการ EEC Focus นะคะ คุณผู้ชมอย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง 16 นะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดทุกรายการสดและคลิปดีๆ ที่น่าสนใจอีกมากมายเลยล่ะค่ะ